สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องโชคดีดอนยูทูบนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ3 ทุ่มเศษๆนะครับ 26 กุมภาพันธ์ 2568 วันนี้รวมๆข่าวเล่าสู่กันฟังค่ำคืนวันนี้ก่อนนอนครับ พี่น้องอสมอสสครับรับเงินค่าบริการเดือนละ 2,000 บาทของเดือนกุมภาพันธ์ 2568 โอนวันที่ 14 มีนาคม 2568 นี้นะครับ รายการหักฌกส อสมและยอดหักยังไม่ทราบนะครับ รอสมาคมประชุมกันในช่วงต้นเดือนมีนาคม 2568 ก่อนนะครับ จึงจะทราบนะครับ เรื่องจากสมาคมฌกส อสมแห่งประเทศไทยนะครับ จะมีการประชุมใหญ่สามัญประจำปี ผลการดำเนินงานของปี 2567 ที่ผ่านมานะครับ ก็จะมีการประชุมใหญ่ วันที่ 4 มีนาคม 2568 นี้นะครับ ทางสมาคม มีการส่งหนังสือผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ พี่น้องอสมอสสสามารถสแกน ดาวน์โหลดเอาหนังสือได้ที่ QR code ที่อยู่หน้าบัตรสมาชิกฌกส อสมแห่งประเทศไทยนะครับ หรือจะเข้าเว็บไซต์สมาคมฌกส อสมตรวจสถานะความเป็นสมาชิกฌกส อสมแล้วก็มันจะมีปุ่มให้กดดาวน์โหลด ก็สามารถทำได้นะครับ หรือดูที่ LINE สมาคมฌกส อสมที่เราเป็นเพื่อนกับสมาคม ที่เราจองคิวเพื่อรับ หนังสือรับรองไปยืมเงินแสนนั่นแหละครับ อยู่ในไลน์นั้นก็มีนะครับ นอกจากนั้นยังรับได้ที่รพสตรับหนังสือเพื่ออ่านดูว่าเขาประชุมวันที่ 4 มีนาคมที่ไหนอะไรยังไง ประชุมสามัญประจำปีนะครับ แล้วก็อ่านดู วาระการประชุมว่าเขาจะประชุมเรื่องอะไรบ้างทำนองนี้ ใครที่จะประสงค์เข้าร่วมประชุมต้องทำผ่าน ไลน์ก็ได้นะครับ หรือทำผ่านเว็บไซต์ก็ได้แจ้งว่าประสงค์จะเข้าร่วมประชุม ส่วนใครไม่ประสงค์เข้าร่วมประชุมก็อยู่เฉยๆก็ได้ เขาก็ทราบแล้วว่าเราไม่ประสงค์เข้าร่วมประชุมถ้าเราอยู่เฉยๆหรือว่าเราจะไปกดที่ เว็บไซต์ก็ได้ กดในไลน์ก็ได้นะครับ มันจะมีข้างล่างหนังสือมีปุ่มให้กดไม่ประสงค์เข้าร่วมประชุมทำนองนี้ครับก็ได้จะกดก็ได้ ไม่ประสงค์เข้าร่วมประชุมนี่กดก็ได้ไม่กดก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าประสงค์เข้าร่วมประชุมต้องไปกด เพราะว่าเขาจะได้จัดที่นั่งไว้ให้เพียงพอสำหรับคนที่เข้าร่วมประชุม 4 มีนาคม 2568 ประชุม สามัญประจำปีสมาคมฌกส อสมแห่งประเทศไทยนะครับ ในการประชุมวันที่ 4 มีนาคม 2568 นั้นก็จะพิจารณา เรื่องต่างๆของสมาคมมากมายนะครับ เหมือนที่เคยประชุมมาทุกปี แต่เรื่องปีนี้วันที่ 4 มีนาคม เรื่องที่น่าจับตามองก็คือเขาจะพิจารณาเรื่อง รับสมัครคู่สมรสของอสมที่เป็นสมาชิกฌกส อสมแล้วนะครับอสมที่เป็นสมาชิกฌกส อสมแห่งประเทศไทยแล้วนี่ เขาจะพิจารณาเรื่องนี้ว่าจะรับคู่สมรส หรือไม่อะไรยังไงนะครับ คู่สมรสของอสสที่เป็นสมาชิกฌกส อสมแล้วทำนองนี้ จะรับหรือไม่อะไรยังไงจะมีการพิจารณาในการประชุม 4 มีนาคม 2568 นอกจากนั้นก็จะพิจารณาในเรื่องของจะรับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่เป็นพี่เลี้ยงของอสมในการปฏิบัติงาน เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอยู่ในระดับต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรพสตโรงพยาบาลสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครหรือสสจ สสอ ก็แล้วแต่นะครับ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขท่านใดที่เป็นพี่เลี้ยงอสม ในการปฏิบัติงานเนี่ยเขาจะเปิดรับ เป็นสมาชิกฌกส อสมแห่งประเทศไทยอีกนะครับแต่ว่าก่อนจะเปิดรับเขาจะต้องเอาเข้าที่ประชุมวันที่4มีนาคมเพื่อลงมติก่อนถ้าวันที่4มีนาคมลงมติว่าจะรับคู่สมรสอสมรับเจ้าหน้าที่ก็จะเปิดรับต่อไปนะครับส่วนวันเปิดรับหลังประชุมก็จะประกาศออกมาว่า เริ่มรับวันที่เท่าไหร่สมัครวันที่เท่าไหร่ทำนองนี้นะครับแต่ถ้าวันที่4มีนาผลการประชุมมีมติไม่รับก็ไม่รับนะครับมันเรื่องสำคัญก็อยู่ตรงนี้นะครับนำมาเล่าสู่พี่น้องอสมฟังค่ำคืนวันนี้ครับ บัตรคนจนครับ1มีนาคมนี้ได้เงินเท่าไหร่ได้เท่าเดิมครับและบัตรคนจนนี้ ผู้ได้รับสิทธิ์นะผู้ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนผู้ใช้สิทธิ์บัตรคนจนนะครับ ยังสามารถนำบัตรประชาชนไปใช้กับร้านค้าในวงเงินต่างๆได้ตามปกติถามว่าใช้ได้ถึงตอนไหนใช้ได้ไปเรื่อยๆครับจนกว่าเขาจะมีการประกาศลงทะเบียนรอบใหม่นะ พอลงทะเบียนรอบใหม่เสร็จ และประกาศผลว่าใครได้รับสิทธิ์ และประกาศให้ไปยืนยันตัวตนและเริ่มใช้สิทธิ์ใหม่เมื่อไหร่ นู่นล่ะครับคนได้ใช้สิทธิ์เก่านี่จึงจะหมดสิทธิ์ลงถ้า ผลการ ประกาศออกมาลงทะเบียนรอบใหม่ท่านไม่ได้รับสิทธิ์นะครับแต่ถ้าท่านได้รับสิทธิ์ก็จะได้ใช้ต่อไปนะซึ่งการลงทะเบียนรอบใหม่ยังไม่ได้ประกาศให้ลงทะเบียนตอนนี้นะเพราะว่าจะต้องเข้าที่ประชุมครม.ก่อนนะ ก็มีการคาดว่าจะลงทะเบียนภายในเดือนมีนาหลังจากลงทะเบียนแล้วก็ยังอีกหลายขั้นตอนกว่าจะได้ใช้สิทธิ์ใหม่สำหรับผู้ลงทะเบียนใหม่นะครับก็บัตรคนจนผู้ได้ใช้สิทธิ์อยู่ขณะนี้ก็ใช้ไปเรื่อยนะครับทีนี้ เขาบอกว่าคนได้ใช้สิทธิ์บัตรคนจนอยู่ขณะนี้ไม่ต้องลงทะเบียนรอบใหม่แต่ว่าเขาจะเอารายชื่อไปคัดกรองเลยว่าท่านได้รับสิทธิ์หรือไม่ได้รับสิทธิ์ถ้าได้รับสิทธิ์ก็ใช้ต่อถ้าไม่ได้รับสิทธิ์ก็หยุดใช้เมื่อเขาประกาศผลลงทะเบียนรอบใหม่และประกาศใช้สิทธิ์รอบใหม่โน่นแหละครับ คนลงทะเบียนใหม่เฉพาะคนที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์อยู่ขณะนี้และประสงค์จะได้รับสิทธิ์บัตรคนจนนะครับจึงจะลงทะเบียนใหม่ ส่วนคนได้รับสิทธิ์อยู่แล้วไม่ต้องลงทะเบียนแต่เขาจะเอารายชื่อไปคัดกรองเลยว่าท่านได้หรือไม่ได้นะครับ1มีนาคมเงินยังเข้าตามปกติครับวงเงินซื้อสินค้า300วงเงินค่าเดินทาง750ใช้ได้ตามปกติ วงเงินค่าก๊าซหุงต้มเข้าไปแล้วตั้งแต่วันที่1มกราคม68นะครับ ถ้าใครยังไม่ใช้ตั้งแต่มกราแล้วก็กุมภายังไม่ใช้จนถึงสิ้นเดือนกุมภายังไม่ใช้เลยนี่1มีนาจนถึง30มีนาก็ใช้ได้นะครับแต่ว่า80บาทนี้ถ้าใครใช้ไปแล้วก่อนหน้านี้เดือนมีนาก็ไม่ได้ใช้ครบ3เดือนเข้าใหม่ครั้งที่แล้วเข้าวันที่1มกราคม68ครั้งต่อไป80บาทต่อ3เดือนจะเข้าวันที่1เมษายน68นะครับ วงเงินต่างๆยังได้เท่าเดิมนะครับสำหรับบัตรคนจนและได้ใช้ไปเรื่อยๆนะครับ1มีนาคมก็ได้เท่ากับเดือนก่อนที่ผ่านมานะครับอันนี้เราสู่กันฟังในด้านบัตรคนจนนะครับ ในขณะที่ แจกเงินหมื่นเฟส3และกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับ แจกเงินหมื่นเฟส3เนี่ยยังอยู่ที่เรื่องระบบอยู่รัฐบาลยังอยู่ที่เรื่องระบบอยู่เขากำลังทดลองระบบนะ ทดลองระบบที่จะเติมเงินให้กับผู้ได้รับสิทธิ์ผู้ได้รับสิทธิ์เฟส3ก็คือผู้ลงทะเบียนด้วยแอปทางรัฐเอาไว้แล้วนะครับตอนนี้ยังไม่ทราบว่าเราได้รับสิทธิ์หรือเปล่านะครับใครที่ลงทะเบียนด้วยแอปทางรัฐเอาไว้อายุ16ถึง59ปีนะครับ ทีนี้ จะทราบว่าเราได้รับสิทธิ์หรือไม่ก็รัฐบาลประกาศให้ตรวจผลด้วยแอปทางรัฐก่อนนะครับจึงจะทราบพอทราบแล้วก็จะได้เงินต่อไปแต่ว่าก่อนจะได้เงินเขาทดลองระบบอยู่ตอนนี้ คาดว่าจะทดลองระบบแล้วเสร็จในเดือนมีนาคมนะครับการจะได้เงินเฟส3จะได้เป็นเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะครับเอาไปใช้จ่ายกับร้านค้าต่างๆนะครับ แล้วก็ คาดว่าจะได้เงินเมษาถึงมิถุนา668นะครับเอาไปใช้กับร้านค้านะครับ ก็ อันนี้ก็ต้องรอกันต่อไปนอกจากนั้นเขายังจะมีการให้ร้านค้าที่เขาร่วมโครงการนั้นมาลงทะเบียน เขาร่วมโครงการด้วยก็ยังอีกหลายขั้นตอนกว่าจะจ่ายได้อันนี้เฟส3ก็เล่าให้กันฟังแบบนี้นะครับส่วนกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนจะได้เงินหมื่นแน่นะ รัฐมนตรีเผ่าภูมิโรจนสกุลก็ให้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวไปแล้ว โดยกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับจะลงทะเบียน อีกไม่นานนี่แหละก็จะลงทะเบียนเพราะว่าให้เขาเคลียร์ระบบร้านค้าลงทะเบียนเสร็จก่อนเคลียร์ระบบ เติมเงินให้กับกลุ่มได้รับ เงินเฟส3ก่อนนี่เขาก็จะเปิดให้ลงทะเบียนกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนโดยนายเผ่าภูมิโรจนสกุลเปิดเผยว่ากลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนี่จะให้ลงทะเบียนที่ไปรษณีย์ครับ ธกส.ธนาคารออมสินและธนาคารอาคารสงเคราะห์ไปลงอยู่ที่4แห่งนี้นะครับส่วนวันที่ลงทะเบียนยังไม่บอกเขาจะมีการประชุมคณะกรรมการกันก่อนแล้วประกาศวันลงทะเบียนออกมานะครับคนที่มีสิทธิ์ลงทะเบียนก็คือคนไม่มีสมาร์ทโฟนจริงๆนะครับส่วนคนมีสมาร์ทโฟนอยู่แล้วแต่ไม่ได้ลงทะเบียนด้วยแอปทางรัฐไว้ก่อนหน้านี้หมดสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์มาลงกับกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนด้วยนะครับอ้าวแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าใครมีสมาร์ทโฟนไม่มีสมาร์ทโฟนนายเผ่าภูมิโรจนสกุลเปิดเผยว่าเขาจะดูจากเขาจะขอข้อมูลจากเครือข่ายผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตใครมีซิมเบอร์มือถือและใช้เน็ตเกินกำหนด ก่อนลงทะเบียนสักเขาจะมีระยะเวลายกตัวอย่างเขาบอกว่า ใครใช้เน็ตเกิน500เมกทำนองนี้อันนี้เป็นการยกตัวอย่างนะครับ500เมกยังไม่ได้ฟันธงว่าจะใช้ตัวเลขนี้นะครับใช้เน็ตเกิน500เมกก่อนลงทะเบียนอยู่ประมาณสัก3เดือนนี่ ข้อมูลช่วงนี้นี่นะใครใช้เน็ตเกิน500เมกนี่แสดงว่ามีสมาร์ทโฟนคนมีสมาร์ทโฟนไม่มีสิทธิ์ไปลงทะเบียนกับกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับ แล้วคนมีสิทธิ์ลงทะเบียนคือใครคนไม่มีสมาร์ทโฟนจริงๆคือไม่มีซิมโทรศัพท์เลยไม่มีชื่อในระบบใช้ซิมโทรศัพท์เลยเนี่ยมีสิทธิ์ลงส่วนคนมีชื่อในระบบใช้ซิมโทรศัพท์แต่ใช้เน็ตไม่เกิน500เมกถือว่าไม่มีสมาร์ทโฟนก็ลงได้ ส่วนคนมีซิมโทรศัพท์และใช้เน็ตเยอะ มีสมาร์ทโฟนแน่นอนไม่ให้ลงนะนี่เขาแยกกันแบบนี้ว่าใครมีสมาร์ทโฟนใครไม่มีนะครับพอลงไปแล้วไม่ใช่ว่าจะได้เงินหมื่นเลยนะครับลงไปแล้วก็ต้องไปตรวจสอบคุณสมบัติเหมือนกันว่ามีรายได้ไม่เกิน 840,000 บาทต่อปีมีเงินฝากไม่เกิน 500,000 ทำนองนี้ ลงทะเบียนด้วยกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนแล้วก็ตรวจสอบคุณสมบัติใครผ่านก็จะได้เงินเขาบอกว่ากลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยมีแนวโน้มจะได้เป็นเงินสดสูงนะครับโอนเข้าบัญชีธนาคารให้เลย แตกต่างกันจากเงินหมื่นเฟส3เฟส3ที่กลุ่มลงทะเบียนด้วยแอปทางรัฐเอาไว้แล้วนี่จะได้เป็นเงินดิจิทัลนะครับอันนี้ก็ วันนี้มาเล่า รายละเอียดคืบหน้ามาอีกนะครับขั้นหนึ่งแต่ว่ารายละเอียดทั้งหมดรัฐบาลจะแถลงไวๆนี้เขาจะประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ ที่มีนายกแพทองธาร ชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุม คณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจเดิมบอกว่าจะประชุมปลายเดือนกุมภาพันธ์ตอนนี้มีข่าวว่าเลื่อนไปต้นเดือนมีนาแล้วครับเลื่อนอีกแล้วครับเลื่อนประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจถ้าเลื่อนประชุมคณะ กรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจมันส่งผลอะไรครับส่งผลการแถลงข่าวครับชาวบ้านชาว ที่รอเงินหมื่นอยากทราบความคืบหน้าความเคลื่อนไหวก็จะได้ทราบช้าออกไปอีกนะครับก็เป็นอย่างนี้นะครับเขามีการเลื่อนประชุมนะครับตอนแรกว่าจะประชุมปลายเดือนกุมภาพันธ์ตอนนี้เลื่อนไป มีนาแล้วครับอาจจะเป็นสัปดาห์แรกของเดือนมีนาหรือเปล่าติดตามข่าวกันต่อไปนะครับ ขณะที่ผู้สูงอายุครับมีการเปลี่ยนวิธีเพิ่มเงินเบี้ยยังชีพรัฐบาลจะเพิ่มนะ รัฐบาลตั้งธงไว้แล้วว่าจะเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะจาก การประชุมสัญจรที่จังหวัดเชียงใหม่เมื่อ 29 พฤศจิกายนมีคณะกรรมการเสนอให้ปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบขั้นบันไดครม.มีมติเห็นชอบ เสร็จแล้วครม.ก็มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดำเนินการนะ หลังจากนั้นกระทรวงพม.ก็บอกว่าจะ พยายามทำให้ผู้สูงอายุเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุมีผลบังคับใช้ตุลาคม 68 เป็นต้นไป โดยตอนแรกเนี่ยบอกว่าจะเพิ่มตามขั้นบันไดคนที่เคยได้รับ600ไปรับ700คนได้รับ700ไปรับ850คนได้รับเดือนละ800อยู่แล้วไปรับ 1,000 คนได้รับ 1,000 อยู่แล้วแต่ต่อเดือนนะครับไปรับ 1,250 ตอนแรกบอกว่าจะเพิ่มให้ตามขั้นบันไดของกลุ่มอายุแบบนี้แหละครับโดยจะให้มีผลตุลาคม 68 อันนั้นเก่าไปแล้วครับตอนนี้เปลี่ยนวิธีแล้วเปลี่ยนวิธีเปลี่ยนยังไงครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพม.เปิดเผยล่าสุดบอกว่า ชงเรื่อง ไปคณะรัฐมนตรีแล้ว เพื่อที่จะให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาอนุมัติโครงการเห็นชอบงบประมาณอนุมัติงบประมาณเห็นชอบต่างๆนะครับโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพม.นายวราวุฒิศิลปอาชาเปิดเผยว่า ไม่เอาแล้ว เพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบขั้นบันไดไม่เอาแล้ว เอาแบบเป็นพันทั่วหน้าไปเลย คำว่าพันทั่วหน้าหมายความว่าอายุ60ปีขึ้นไปทุกอายุ พันเท่ากันหมดเลยเอาชงเรื่องไปแล้วนะครับชงเรื่องไปครม.แต่ทีนี้ครม.ยังไม่ได้พิจารณาเพราะว่าก่อนครม.จะพิจารณาเนี่ยจะต้องเสนอเรื่องนี้ไป ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับด้านงบประมาณพิจารณาความเหมาะสมและให้ความเห็นประกอบตอนนี้เรื่องยังอยู่ที่ กระทรวงการคลังครับอยู่ที่สำนักงบประมาณอยู่ที่กรมบัญชีกลางนี่แหละจะพิจารณาความเหมาะสมและให้ความเห็นประกอบพอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาความเหมาะสมและให้ความเห็นประกอบแล้วก็จะส่งเรื่องกลับมาสำนักเลขานุการคณะรัฐมนตรีต่อไปเมื่อสำนักเลขานุการคณะรัฐมนตรีได้รับเรื่องจากหน่วยงานพิจารณาความเหมาะสมและให้ความเห็นประกอบแล้ว ก็จะบรรจุ เข้า ในการประชุมครม.ต่อไปก็ยังไม่ทราบว่าจะถูกบรรจุเข้าในการประชุมครม.ในครั้งไหนต่อไป นะครับเปลี่ยนวิธีแล้วนะครับเปลี่ยนเป็นพันทั่วหน้า ส่วนจะได้หรือไม่รอฟังคณะรัฐมนตรีประชุมกันนะถ้าคณะรัฐมนตรีอนุมัติก็ได้นะครับแต่ว่าก่อนจะถึงคณะรัฐมนตรีอนุมัติตอนนี้ยังติดอยู่ที่หน่วยงานกำลังพิจารณาอยู่ต้องรอฟังผลการประชุมคณะรัฐมนตรีเป็นระยะระยะไปว่าเรื่องนี้จะเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อไหร่นะครับแต่ว่าเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเป็นพันทั่วหน้าไม่เอาแล้วแบบเพิ่มตามขั้นบันไดของกลุ่มอายุครับ ข่าวสุดท้ายค่ำคืนวันนี้ครับ ชาวนาที่ปลูกข้าวนาปลังครับที่ลงทะเบียนปลูกข้าวกับกรมส่งเสริมการเกษตรเอาไว้เมื่อสัปดาห์ก่อนๆเขาไปประท้วง รัฐบาลว่า ข้าวราคาตกต่ำมากข้าวเปลือกนาปลัง อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ไหวนะขาดทุน ก็ให้ขอให้รัฐบาลช่วยเหลือนะ แล้วก็มีการรับเรื่องไว้แล้วก็มีการประชุมคณะกรรมการหลายชุดแล้วล่าสุดวันนี้มีการประชุมคณะกรรมการนโยบายบริหารจัดการข้าวแห่งชาติหรือว่านบข26 กุมภาพันธ์วันนี้มีการประชุมนบขหรือว่าคณะกรรมการนโยบายบริหารจัดการข้าวแห่งชาติที่ประชุมนบขมีมติช่วยเหลือ เกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวนาปังนะครับช่วยไร่ละพันนะครับให้เป็นเงินไปเลยไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกิน10ไร่สูงสุด 10,000 บาทครับโดยโอนเข้าบัญชีธกส.ให้เลย ย้ำจะได้เฉพาะ ชาวนาปลังที่ลงทะเบียนปลูกข้าว นาปังนะครับจึงจะได้ใครปลูกเลยขายเลยไม่ได้นะครับต้องเป็นผู้ลงทะเบียนปลูกข้าวนาปังเอาไว้ก็จะได้ไร่ละพันครัวเรือนและไม่เกิน10ไร่สูงสุด 10,000 บาทแต่อย่างไรก็ตาม ผลการประชุมนบขวันนี้เป็นขั้นความเห็นของนบขก็จะชงเรื่องนี้เข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีต่อไปเมื่อคณะรัฐมนตรีอนุมัติตามที่นบขเสนอก็จึงจะมีการจ่ายช่วยชาวนาไร่ละพัน เฉพาะชาวนาปรัง ปลูกข้าวนาปรังที่ลงทะเบียนปลูกข้าวกับกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ โดยปกติแล้วนะครับรัฐบาล คณะรัฐมนตรีนะครับถ้านบขเห็นชอบเป็นอย่างไรคณะรัฐมนตรีก็ต้องเห็นชอบตามนั้นด้วยนะครับก็ เป็นที่น่าจะเป็นชัวร์ 100% แล้วนะครับว่าไร่ละพันไม่เกิน10ไร่สูงสุด 10,000 บาท ผู้ปลูกข้าวนาปังจะได้รับการช่วยเหลือเพราะว่าปีนี้ราคาข้าวนาปังตกต่ำมาก นับเป็นการช่วยเหลือพี่น้องที่ปลูกข้าวนาปังเป็นครั้งแรกครับในประวัติศาสตร์ครับของการช่วยเหลือชาวนาปังนะครับก่อนหน้านี้รัฐบาลมีมาตรการต่างๆช่วยชาวนาก็จะเป็นการช่วยชาวนาที่ลงทะเบียนปลูกข้าวนาปีนะครับ นะลงทะเบียนปลูกข้าวปีละครั้งนะข้าวนาปีแต่นาปังเป็นครั้งแรกที่มีการช่วยเหลือถ้าเราจำข้อมูลไม่ผิดนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่ว่ารัฐบาลไหนๆยังไม่เคยเห็นรัฐบาลไหนช่วยข้าวนาปังมีรัฐบาลนี้แหละครับช่วยเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปังครับขอแสดงความยินดีกับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปังด้วยนะครับ ค่ำคืนวันนี้ขอบคุณ พี่น้องทุกคนทุกท่านที่ดูฟังคลิปตั้งแต่ต้นจนจบครับมีเรื่องราวข่าวสารอะไรใหม่ๆก็จะนำมาเล่าให้ฟังเป็นประจำครับลาไปก่อนครับโชคดีทุกคนทุกท่านนอนหลับฝันดีครับสวัสดีครับ